สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือ เห็ดหอมสดผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง อย่างที่สองก็คือแกงจืดใบตำลึงเต้าหู้หลอดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่หมูบอฉอค่ะ หมูสับนะคะพี่น้อง อย่างที่สามที่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องก็คือปลากระพงผัดคึ่นฉ่ายค่ะ ส่วนผสมก็จะมีขิงอ่อนค่ะพี่น้อง ใบคึ่นฉ่ายค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวค่ะพี่น้องนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะพี่น้อง ละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็ปลากระพงค่ะพี่น้อง แล่แล้วก็บีบซับน้ำออกเรียบร้อยค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะพี่น้อง เพื่อเฮาจะเอามาเกลี่ยกลิ้งกับแป้งค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีแป้งสาลีเนาะค่ะ ที่จริงมันต้องใส่แป้งสาลีค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หนูสิเฮ็ดใส่แป้งทอดกรอบ คือแป้งโกกิค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูต้องการให้มันกรอบนะคะ นี่คือจุดประสงค์ที่หนูสิเฮ็ดค่ะพี่น้อง ใส่ ถ้าเฮาบ่มีโกกิค่ะพี่น้อง เฮาใส่สาลีลงไปก็ได้นะคะ แป้งสาลีค่ะ นี่ค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะคะ คลุกเคล้าเลยค่ะ มือสะอาดเลยจ้าพี่น้อง ทั้งฟอกทั้งล้างค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็จะทำการทอดค่ะพี่น้อง ทอดที่จริงมันต้องใส่น้ำมันหลายกว่านี้นะพี่น้อง แต่ว่าหนูว่ามันเปลืองน้ำมันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็ค่อนข้างสิแพงแน่ หนูก็เลยจะใส่แค่พอติดก้นกระทะแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดให้เหลืองกรอบค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้อง หนูจะใส่ซ้ำนี่นะคะ แล้วก็จะทอดให้มันเหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ หนูขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแล้ว ค่อยมาเบิ่งกันตอนผัดค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูทอดปลาได้เหลืองกรอบแบบนี้แล้วนะคะ มาจะทำการผัดค่ะพี่น้อง หนูก็เอาน้ำมันตัวใหม่นะคะพี่น้อง ตอนแรกว่าจะน้ำมันที่ทอดปลาค่ะ ที่นี่มันเป็นแป้ง มันก็เลยสิขุ่น หนูก็เลยบ่เอานะคะ ก็จะเอากระเทียมลงไปผัดก่อนค่ะ นี่จ้าพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ กับสไตล์ไผสไตล์มันค่ะพี่น้อง เฮ็ดอาหารไทยเนาะค่ะ บ่มีหลักสูตรคือเก่าของหนูนี่ค่ะ ขั้นตอนการใส่กะบ่มีพิธีรีตองว่าอิหยังหน้าหลังหรือว่าก่อนนะคะพี่น้อง จะเบิ่งว่าอันใดสุกยากสุกเร็วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบว่าแล้วแต่เฮาเลยค่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแบบสไตล์บ้านๆเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะ เราก็จะใส่ขิงลงไปเลย ขิงลงไปผัดค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวหนูจะใส่ส่ำนี้ค่ะ หนูจะย้านมันเค็มเกินไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำซุปลงไปหน่อยนึง ถ้าบ่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป โอเคเลยค่ะ ปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสค่ะ นิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นิดนึงค่ะ เฮากะเอาเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึง แล้วเราก็ชิมรสกัน ก็ใส่น้ำซุปลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ อย่าลืมว่าผัดนี่นะคะพี่น้อง เฮาต้องการให้มันกรอบนะคะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อเฮาผัดไปแล้วมันก็สิบ่ได้กรอบคือเฮาทอดแบบทอดกรอบนะคะพี่น้อง แต่มันก็สิมีความกรอบนิดๆค่ะ คือเฮ็ดแล้วกินเลยนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ แซ่บได้ที่แล้วค่ะ หนูก็จะเอาปลากระพงใส่ลงไป เคล็ดลับเด้อค่ะพี่น้อง อย่าคนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิแหลก พริกชี้ฟ้าใส่ลงไป หอมหวนๆค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบคึ่นฉ่ายค่ะ ใส่ไปเลย อ้าว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ปลากระพงผัดใบคึ่นฉ่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูอาหารมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง สไตล์บ้านๆคือเก่าค่ะ อย่างแรกที่จะให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ก็คือผัดเห็ดหอมสดค่ะพี่น้อง เห็ดหอมสดนี่หนูผัดบ่อยอยู่ค่ะ ในคลิปเก่าๆนะคะพี่น้อง ช่วง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนี่ผัดเกือบติดๆกันเลยค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับหนูเนาะค่ะ ก่อนจะเอามาผัดนี่ค่ะ หนูจะเอาเห็ดหอมนี่ไปลวกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ให้มันกลิ่นแฮงค่ะ บางคนก็สิว่ามันมีกลิ่นแฮง หรือว่ามันสิมีความขม ถ้าเฮาผัดบ่สุกแท้ๆเนาะค่ะพี่น้อง หนูเอาไปลวกน้ำหนึ่งก่อน ค่อยเอามาผัดใส่กับกระเทียม น้ำมันหอย แล้วใส่น้ำตาลหน่อยนึงค่ะ มันก็จะเป็นเยิ้มๆ ซื่อๆแซ่บค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง ปลากระพงผัดใบคึ่นฉ่ายค่ะ อันนี้หนูจะให้เบิ่งเพราะว่าหนูบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยค่ะ เมนูนี้เนาะค่ะ ปลากระพงหนูแล่เอาแต่เนื้อค่ะพี่น้อง ก็คลุกเข้ากับแป้งโกกิเนาะค่ะ แป้งทอดกรอบชนิดใดก็ได้ แล้วแต่พี่น้องมีเนาะค่ะ แต่ก็มีขิงใส่นำค่ะพี่น้อง กับใบคึ่นฉ่ายค่ะ นี่ค่ะ ความเด็ดอยู่ที่ใบคึ่นฉ่าย มันสะดับกลิ่นคาว กินทุกอย่างเลยค่ะ บวกกับขิงเนาะค่ะพี่น้อง นี่แซ่บแซ่บ แล้วก็เต้าเจี้ยวเนี่ยหนูจะใส่นิดนึงค่ะ พอมีรสชาติค่ะพี่น้อง ใส่หลายก็บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่มักกลิ่นมัน มันสิเหม็นเนาะค่ะ บางคนก็สิเหม็นเนาะค่ะ ก็จะเอาแค่แบบว่า มีความหอม ความเค็ม ความนัวนิดๆล่ะค่ะพี่น้อง ก็ใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแค่นั้นค่ะ แล้วก็เติมน้ำสต๊อกลงไปหรือน้ำเปล่านะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง เป็นเมนูโปรดหนูค่ะ แกงจืดใบตำลึงเต้าหู้หลอด หนูสิมักกินเต้าหู้หลอดมากๆค่ะพี่น้อง กินได้ทุก สิเฮ็ดอีหยังก็กินได้ค่ะ มักเต้าหู้หลอดค่ะ แต่ว่าสิบ่มักเต้าหู้ขาวค่ะพี่น้อง มักเต้าหู้ไข่แบบนี้ค่ะ มื้อนี้เอามาแกงใส่กับใบตำลึงฮ้อนๆ ข้างฮั้วเก็บมาค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียวพริกไทยค่ะ พริกไทยจะใส่หน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าอีแม่ลาวกินเผ็ดบ่ได้ค่ะ กับหมูปั้นก้อนค่ะพี่น้อง หมูบชนะคะ หนูเอิ้นจั่งซั้นนะคะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตารสชาติก็สิประมาณนี้ค่ะ น้ำซุปสหวานกลมกล่อมค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีข้าวสวยฮ้อนๆคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เมนูแต่ละมื้อ ผู้ใดคิดเมนูอาหารบ่ออกบ่ต้องห่วงค่ะ เข้ามาเบิ่งช่องนี้มีให้กินทุกมื้อ มีให้เฮ็ดทุกมื้อค่ะ ผู้ใดเบื่อว่า เบื่อตำบักหุ่ง เบื่ออิหยังต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตำบักหุ่งหนูบ่เคยเบื่อดอกค่ะพี่น้อง หนูกินได้ทุกคาบข้าว บอกตรงๆเลยค่ะ มักหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เข้ามาเบิ่งช่องนี้ได้ บ้านนี้ได้ สิมีเมนูหลากหลายอาหารให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพา บ่ต้องเบิ่งจบคลิปก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาแต่เคิ่งแต่กลางก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูเว้ามากหลายคลิปนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะ